ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับช่อง SWEET มาแล้ว หรือถ้าแปลไทยก็จะแปลว่า sweet มาแล้วนะคะ ซึ่งห่างหายกันไปแบบประมาณสัก1เดือนกันเลยนะคะ ก็วันนี้เราได้เปลี่ยนตัวละครใหม่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าปกอะไรใหม่เรียบร้อย แต่ว่าเราจะไปถ่ายมาใหม่ เราไม่ คือแบบเราที่เราไม่ได้ลงคลิปไม่ใช่เพราะอะไรนะ โทรศัพท์เราพัง พอโทรศัพท์เราพังปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ลงคลิปอีกนานเลย แต่ว่าอันนี้เราได้โทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วเราก็ให้พี่เรา login เกม Free Fire ให้มันก็เลยได้มาแบบนี้นะคะ เย้ แต่ว่า Minecraft มันจะไม่เหมือนเดิมเนาะ ก็ตำนาน Minecraft นะคะ ก็ได้กลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราได้ทำ YouTube ใหม่นะคะ มันจะไม่สามารถใส่หน้าปกได้ เราจะต้องแบบนี้ไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทัวร์เล็กๆน้อยๆเนาะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ที่เราเข้ามาก็เป็นตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นน้ำอะไรประมาณนี้เนาะ มันอยู่ไกลมากเลยนะเนี่ย อยากกินน้ำสตรอเบอรี่กับอันนี้เององุ่น อันนี้จะเป็นที่ enchant นะคะ แล้วก็จะเป็นต้นไม้ที่เราเหมือนเลยเขาทำชุดกันแต่ว่าเราก็ลบคลิปนั้นไปเรียบร้อย แต่ว่าคลิปนี้เราจะมาเปิดตำนานกันอีกนะ ก็จะมาทำคลิปใหม่เลย ก็จะมาทำคลิปเลยนะคะ มาทำคลิปแล้วก็จะเปลี่ยนหน้าปกด้วยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะก็ฝากด้วยนะคะที่แบบขอบคุณคนที่ติดตามถึง 308กันเลยทีเดียวค่ะ ก็เราจะพยายามทำ YouTube ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย